กระเพาะกระบาบลูกข่อยกินปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย
เอาไว้
มันบ่ทันได้สุกลูก เดี๋ยวเบิ่งบนเที่ยงกินเด้อพี่น้องเด้อ ใช้นางอยากตัวไหนลูกซี่ซี่ เออ นางอยากปลาดุก เออ มันสุกก่อนลูก มันสุกก่อน สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคน มันมืด เปิดแฟลชลูก ข่อยเหลื่อมตาแล้วเนาะพี่น้อง ฝนตกอีกแล้ว เบื่อจริง ตกคู่มื้อคู่มื้อแท้ เป็นหยัง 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 จ๊ะ แม่บ่ได้ไปปะ เอ้ย แม่ย่างไปเบิ่งฝนตกก็บ่ได้ มันก็สิเสียงดังเนาะพี่น้อง เพราะว่าสังกะสีเนาะ มิวกี้กินนมอยู่ กินนมเบิดหั้น บ่ต้องกินข้าวแลงเลยแล้วนี่ เพิ่นย้านเสียงฝนได้พี่น้องเอ้ย ย้านเสียงฝนแล้วมีแต่อยากไห้ ตอนนี้ก็ต้มปลาให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ย เนื้อปลานิลแล่เข้าตู้เย็นไว้ตั้งแต่มื้อนั้นพู้นเนาะ เดือดนะ อันนั้นสิเป็นของผู้ใหญ่ ย่างมะเขือป่นกับย่างปลาดุก ฮะ โอ้ย ลูกหิวแหละ ลูกหิวข้าวบ่ลูกว่า อีหล่าหิวข้าวแล้ว เออ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็นๆ แพง หิวข้าวแล้ว โอ้ อันนี้ บ่ลูก เจ้าจะกินอันนี้ เจ้าจะกินย่างปลาดุกบ่ ฝนก็แฮงอีหลีรอพี่น้องเอ้ย มิวกี้ก็หิวข้าว สิป้อนตัวนี้แล้วก่อน อีหล่าอยากเฮ็ดหยัง ซี่ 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 เออ อยากกินนั่นนะ เออ หิวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นหิวข้าวพี่น้องเอ้ย หิวแฮงอีหลีฮะ ซี้ใส่แวบๆ อันนี้พุ่น พ่อเป่าอยู่ลูก มันฮ้อน พ่อเป่าอยู่ พ่อเป่าอยู่ พ่อเป่าอยู่เด้อ กระเพาะกระบาบลูกข่อยกินปิ้งปลาดุกพี่น้องเอ้ย ปิ้ง อ้าว เบิดแล้วบ่ เออ เออ คนน้อยอยากกินปิ้งปลาดุก นั่งบ่ติดเลยเมื่อกี้ เที่ยงอยากกินปิ้งปลา บ่อยากต้มปลาบ่ลูก ไปเถียงกินปิ้งปลาดุกอยู่ เถียงซี้ใส่อยู่ให้เด้ฮะ มักอีหลีปิ้งปลาดุกฮะ มัก มักพี่น้อง มือใหม่ต้องซื้อปลาดุกนี่มาปิ้งให้กิน เห็นว่าเพิ่นหิวแฮงเลยเอาต้มให้กินก่อนเนาะ ຊີ້ໃສ່ແຕ່ປາດຸກ ແນ່ໆໆ ວ່າ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າແຮງບໍ່ລູກ? ຫິວແຮງກໍກິນບໍ່ເກີນຫົກເຈັດຄຳນ້ອຍໆດອກພີ່ນ້ອງ ເບິດເທົ່ານັ້ນ. ທຸຈ້າກ່ອນ ສະຫວັດດີຈ້າປ້າລຸງ. ດຽວແມ່ສະຫົວໃຫ້.
ເອົາໄວ້
ມັນບໍ່ທັນໄດ້ສຸກລູກ. ເບິ່ງບົນຖຽງກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ໃສນາງຢາກຕົວໃດລູກ? ຊີ້ ຊີ້ ອີນາງຢາກປາດຸກ.
ອັນນີ້ບໍ່ ອັນນີ້ບໍ່
ອັນນັ້ນບໍ່ ອັນນັ້ນບໍ່? ມັນສຸກຈັ່ງກິນເດີລູກເດີ ມັນສຸກຈັ່ງກິນເດີ. ກິນຕົວນະ ຮອງທ້ອງຖ້າໄວ້ ໄວ້ ກິນນຳພໍ່ຖ້າໄວ້. ມາຖຽງຊີ້ໃສ່ເທົ່າໃດເທື່ອພຸ້ນເດ້. ປາດຸກພໍ່ເພິ່ນຫາມາແຕ່ບ້ານແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນັ້ນກໍປີ້ງປາດຸກໃຫ້ກິນ ກິນບັກຫຼາຍຄຳໜຶ່ງ. ມັນແຊບມັ້ງ ມັນອອກມັນໆ ມັ້ງ ເພິ່ນຈັ່ງມັກກິນ ມັກກິນປີ້ງປາດຸກ. ມື້ໃໝ່ແມ່ໄດ້ໄປຕະຫຼາດຊື້ປາດຸກພັນມາປີ້ງໃຫ້ເດີ. ອັນນີ້ປາດຸກທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ ໂຕນ້ອຍໆໜຶ່ງ ໂຕມັນບໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ໂຕກາງໆ ພໍ່ເພິ່ນຫາມາຫັ້ນແຫຼະ. ມື້ນັ້ນກະປີ້ງໃຫ້ສອງໂຕບໍ່ມື້ນະ? ມື້ເຊົ້ານີ້ປົ່ນສອງໂຕເນາະ. ມັນສຸກກ່ອນລູກ ມັນສຸກກ່ອນ. ເອີຍ ໝາກພິກ ໝາກພິກ.
ຄົບມືໄດ໋.
<laughs> ໄປຖຽງປາດຸກອີກແລ້ວບັດນີ້. ພໍດີຂ້ອຍອີ່ມກ່ອນໄດ໋ ເມື່ອກີ້ ດຽວໄປຊີ້ໃສ່ອີກແລ້ວ. ເບິ່ງ ອັນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຕັດອອກໃຫ້ລູກນີ້ ມັນນານສຸກຢູ່ ບໍ່ຢາກສຸກປານໃດເດ້ນີ້ ບໍ່ຢາກສຸກປານໃດເດ້ນີ້.
ມາ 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 ຂໍປີ້ງມາບັດນີ້.
ຫາບ່ອນໃດມັນສຸກເຕີບ ບ່ອນໃດບໍ່ສຸກກໍໄປທາງຕໍ່ ຫິວແຮງ. ຄົນຫຍັງມັກກິນປີ້ງປາດຸກ ອັນນີ້ ພໍ່ກໍໄດ້ມາສີ່ໂຕສ່ຳນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃຫຍ່ປົ່ນກິນສອງໂຕ ສຳລັບເບິ່ງເຂົ້າເພິ່ນນະກອງ. ມານັ່ງຕັກແມ່ແລ້ວ ມານັ່ງຕັກແມ່. ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ ມານັ່ງຕັກແມ່ ລໍກິນປາດຸກ. ນັ່ງລົງ ອຸ້ມ.
ປີ້ງປາດຸກ ປີ້ງປາດຸກ.
ຮ້ອນບໍ່ ຮ້ອນບໍ່?
ຍັດໃສ່.
ເອົາມືນິ້ວຍັດເຂົ້າ. ແຊບບໍ່? ແຊບ ຕົບມື ຕົບມື ຄັນແຊບຕົບມື. ອີນາງແຊບບໍ່ລູກ? ຄືຈ້າອີກ ຈຸບຫວານ ຈຸບຫວານພ້ອມ ຈຸບຫວານ. ມື້ນັ້ນກໍກິນປີ້ງປາດຸກ ປີ້ງປາດຸກ ແລ້ວກໍປີ້ງປາຄໍ່ພ້ອມ ມື້ນັ້ນກໍ ມັນຜັດສີມັນໆ ເພິ່ນຜັດແຊບຕິເນາະ. ຝົນກໍຕົກແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນກິນໜ້ອຍໜຶ່ງເດ້ເຂົ້າ ມື້ເວັນນີ້ກໍບໍ່ກິນ ເພິ່ນຫິວຈັ່ງເດ້. ປີ້ງປາ ປີ້ງປາລູກ ປີ້ງປາ. ອ້ຳ ຕອບແສງໄຟເນາະພີ່ນ້ອງ ແສງໄຟ.
สาวแพนสิป่นบักเขือ กินแล้วจังสิอาบน้ำให้ กินแล้วอาบน้ำสระหัวให้ ใส่สาวแพนเด้ ใส่สาวแพน ใส่สาวแพนสิดู กินจักคำเลย
หลายคำ
เอ้า ล้มอยู่ เอ้า เจ็บ เจ็บ มันบ่ค่อยชัดเนาะพี่น้อง ว่ามันมืด เปิดไฟดอกเดียวนี่ อ้าว ถูกใจเด้อ จ้า ดุเลย บ๊ายบาย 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 ดูซะ บ๊ายบาย พูน พูน เออ เออ เออ
ล้ม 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 อันนี้ นี่ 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 เอาไว้
กินได้ไหมลูก
อันนี้
กิน กิน นี่ แม่ม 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 เอ้า เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนั่งอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดเสียง เต้น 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 เต้นให้ป้าลุงเบิ่งไว้ เต้น เต้น เต้นเลย เต้น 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 เออ บ่มีเสียงเพลงเด้นี่ เพิ่นมีแต่เต้นแนวนี้แหละ
กินข้าวนะ ไปดีเด้อพี่น้องนะ เออ ครบมือ
แข้ว แข้วกัดเลย แข้วเจ็ดเล่ม มิกกี้แข้วเจ็ดเล่มเมื่อกี้ ทั้งเทิงสามทั้งลุ่มสี่เมื่อกี้ แซ่บคักปิ้งปลาดุกบ่ เต้น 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 เต้นให้ป้าลุง เออ เต้น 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 โอ้ เต้นมีแต่แนวนั้นนะ เออ เพิ่นอิ่มเลยเอื้อมอ้วโลด อย่ายกขาขึ้นก็ลูก จนอิ่มเลย จนเอื้อมเลยพี่น้อง กินหลายคำเลย ครบมือพอ <laughs> ลาป้อนข้าวแล้วกับใส่เล็บโลดเลยพี่น้อง อ้าว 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 ตก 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 เต้น เต้น เต้นป้าลุงดู เออ เต้นแล้วนะ เต้นแบบบ่มีเพลง
อิ่มแล้วว่ะ
มักกิน เบิ่งคำ อันเม็ดข้าวเพิ่นเฮ็ดข้าว กินอีกคำหนึ่ง เอาไว้ เอาอีกคำหนึ่งไว้ มากอดแข้งกอดขาอยู่พี่น้องเอ้ย เริ่มมืดเลยนะพี่น้องค่ะ ค่ำเลย แล้วก็มืดฝนแน่ สาวแพนป่นบักเขือ เขียดก็มีเนาะ เขียดพ่อมิกกี้หามากับกบ กบตัวหนึ่งสองโตกับเขียด เขียดโม่ เขียดจะนาแหละ เอาแม่มๆ อีกคำหนึ่ง โอ้ อยากกินน้ำแล้ว อิ่มแล้วจนเอื้อมอ้วโลด พอแล้ว เริ่มคายแล้ว อิ่มแล้ว เฮ็ดอะไร กินน้ำ เฮ็ดอะไร เอาจอกลูกยื้อมัน แม่อันน่ะ กินได้บ่ลูก เอาอีกบ่ กินซะ กินซะ โอ้ ฝนก็บ่ซาย อาบน้ำฮ้าน เทถิ่มเลย เอาอีกหน่อยหนึ่งพอ กินดีๆ กินดีๆ มันแฮงเปลืองน้ำนี่ กินดีๆ อยากกินแน่ อยากหลิ้นแน่นะ อันนี้ กินดีๆ กินดีๆ แนวมันแซ่บ มันรสมักติเนาะ ปิ้งปลา ต้มมันบ่แซ่บเมื่อกี้ ต้มปลานิลให้เพิ่นพี่น้อง
แจ่วเป็นเพิ่นน่ะ
อันเด้นะกระโตกกวบ ลิ้นน้ำ สมัครน้ำเลยเด้ อย่าลิ้นลูก สมัครน้ำเลย ห่าน บ่จอนว่าสิปิ้งหมู
บ่ปิ้งเหรอ ต้มหอยเดือดีกว่า ต้มหอยเดือปิ้ง
ห่าน บ่ปิ้งก็เอาเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าซะ ข้อยแช่น้ำไว้เลย ปิ้งเบิดหั่นเลย ข้อยกินนำแน่สักหน่วย คืนข้อยกินหน่วยนี่ หอยเดือ หมูค่ะ อุตส่าห์แช่หมูกับเตรียมเขียงเตรียมมีดไว้เนาะ หอยเดือ ตัวบัน อ้าว ถ้วยแจ่วบักพริก เกือบคุบถ้วยแจ่วบักพริก อ๊ะ วันกินห้าหน่วยเพิ่นย่าง ต้มแล้วก็จิ้ม จิ้มหัวมันออกแล้วก็เอามาย่างอีกทีหนึ่งนะพี่น้อง ค่อยลูก ค่อยๆ แล่นตำฝาเฮือน ย่านแต่บ่ได้เข้า ปลั๊กไฟเด้อ ปลั๊กไฟเด้อ น้องแพรวสากแบตอยู่ ปกติก็สิถอดปลั๊กไว้ เป็นในเฮือนนะพี่น้อง ในเฮือน โอ้โห ออกมาลูก ออกมา ออกมา แม่สิปิดประตูไว้ ไป ไป ในเฮือนก็เป็นบ่อนเก็บของ อันนี้ห้องที่สาวแพทย์เพิ่นกั้นหั่นแหละ ที่เพิ่นกั้นหม่องหั่นหั่นแหละ อ้าว ล้มแล้วฮะ กินไวๆ กินไวๆ เมื่อกี้ก็ป่วนพาเข้า ที่สำคัญเพิ่นมักแล่นไปทางพุ้น แล้วก็คุบถ้วยแจ่วบักพริกปลาแดกหั่น แล่นไปฝนก็ตก ชานก็มื่น ค่อยเว้า โอเคพี่น้อง กินข้าวก่อน เพราะว่ากินหน้าเนาะ รอกินย่างหอยพร้อม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วพี่น้อง สบายดี สวัสดีพี่น้อง สบายดีจ้า มิว มิว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย